สุภมานพ โตเทยบุตร บุตรแห่งตระกูลโตเทยะ ได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระวิหารเชตวัน ณ นครสาวัตถี หลังจากทักทายปราศัยตามธรรมเนียมแล้ว สุภมานพก็พนมมือและตั้งคำถามที่ลึกซึ้งว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เหตุใดมนุษย์จึงมีความแตกต่างกันอย่างมากมาย บางคนอายุยืน บางคนอายุสั้น บางคนมีโรคมาก บางคนแข็งแรง บางคนมีผิวพรรณงาม บางคนมีผิวพรรณทราม บางคนมีโภคทรัพย์มาก บางคนยากจน บางคนฉลาด บางคนเขลา สิ่งเหล่านี้มีเหตุมาจากอะไร พระพุทธเจ้าทรงฟังคำถามด้วยเมตตา และตรัสว่า ดูก่อนมานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ และกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีต สุภมานพได้ฟังดังนั้น กราบทูลขอให้พระองค์อธิบายโดยพิสดาร พระพุทธองค์จึงตรัสชี้แจงให้เห็นผลแห่งกรรมที่นำไปสู่ความต่างทางชีวิตอย่างชัดเจนด้วยตัวอย่าง 14 ประการ ดังนี้ 1. อายุสั้น คนที่มักฆ่าสัตว์ เหี้ยมโหด เลือดเย็น ไร้เมตตา ย่อมมีผลกรรมให้ไปสู่นรก หากได้กลับมาเป็นมนุษย์ ย่อมอายุสั้น 2. อายุยืน คนที่เว้นจากการฆ่า มีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย แม้จะตายจากโลกก็ไปสุคติ ถ้าเกิดเป็นมนุษย์อีก ย่อมอายุยืน 3. โรคมาก ผู้ที่ชอบทำร้ายสัตว์ ด้วยไม้ หิน หรืออาวุธต่างๆ ย่อมรับผลกรรมเป็นคนมีโรคมาก